สวรรยาสุวรรณวงศ์นะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ เรียนจบ เอ อี รุ่นหนึ่งอย่างที่พิธีกรได้กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆจะเรียกที่เขียนในที่เขียนว่าจะเป็นพี่ในออนในนั้นไม่ได้เขียน แต่ว่าจริงๆก็เรียกเปิดเทอมมานักศึกษาปีหนึ่งก็จะเป็นพี่ เอ้ย ต้องเรียกอาจารย์แล้วนะคะ <laughs> จะอ่าปัจจุบันนะถ้าสอนก็คือวิชากลศาสตร์หนึ่งที่ปีหนึ่งจะเรียนเทอมสองเจอกันอาจจะเจอบ่อยๆด้วย แล้วแต่นักศึกษาความขยันนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเป็นหลักก็คือเรื่องเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะค่ะ อันนี้โดยส่วนตัวได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ อืมอ่า น่าจะพูดคร่าวๆเรื่องทุนรัฐบาลญี่ปุ่นว่ามีประเภทไหนบ้างแล้วก็ทุนต่างๆ อ่า เดี๋ยวคำถามค่อยต่อไปเนาะค่ะ แล้วก็ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสองอย่าง เรียกสั้นๆว่าทุนมงนะคะ คือชื่อเต็มๆคือทุนมงมุนกะกาคุโช scholarship เด็กทั่วไปถ้าได้ทุนแล้วก็จะเรียกกันว่าทุนมงเด็กเด็กมงอะไรอย่างนี้ ทุนมงจะมีสองอย่างคือทุนผ่าน Embassy Recommend หรือว่าผ่านสถานทูต อันนี้จะสอบช่วงขอโทษนะคะ ข้อมูลแอบเยอะจำไม่ได้ ไม่ได้ทำสไลด์มา เพราะว่าน่าจะคุยกันชิวๆมากกว่า จะสอบช่วงเมษาถึงพฤษภานะคะ แล้วก็ประกาศผลธันวา ซึ่งอันนี้ต้องตามตามข้อมูลจากสถานทูตเองว่าเขาจะสอบยังไงบ้าง เป็นสอบวิชาพื้นฐานในสาขาที่สำคัญ เช่น วิศวะเนี่ยจะสอบฟิสิกส์คณิต แล้วก็อังกฤษอัปเดตแต่ละปีจะไม่เหมือนกันแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ University Recommend อันนี้เป็นแบบที่ทางเราได้ก็คือผ่านทางมหาลัยญี่ปุ่น โดยที่ University Recommend เนี่ยจะรับสมัครช่วงตุลาพฤศจิกา แล้วก็สอบเป็นเอกสาร ส่งเอกสาร สอบสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะเป็นทาง Skype หรือคุยผ่านอีเมล หรืออาจจะเป็นช่องทางอื่นๆออนไลน์ที่เดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้น แล้วก็จะได้ทุนในปีถัดไปของ Embassy Recommend เนี่ยจะได้ทุนแล้วก็ไปช่วงมีนา แต่ว่าอย่างที่เราได้ได้ไปเนี่ยก็คือไปตุลาคม เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเปิดเทอมสอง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 ช่วง ก็คือช่วงฮารุเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงเมษา แล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ร่วง คือช่วงตุลาพฤศจิกาค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะได้ไปช่วงไหนค่ะ ทีนี้ การเตรียมตัวก็คือต้องเตรียมค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าเตรียมล่วงหน้าประมาณหนึ่งปี ในการได้ทุนได้ได้ทุนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนจะไปเอง จะจ่ายเงินไปเองเนี่ย ก็ ไม่ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดนั้นล่วงหน้าอาจจะประมาณครึ่งปีก็ไปได้ แต่ทุนเนี่ยจะมีขั้นตอนที่เราต้องผ่านผ่านรัฐบาลญี่ปุ่นก่อนว่าเราได้ทุนจริงๆนะ แล้วเราค่อยไปสอบเข้าอีกทีนึง ค่ะ แล้วทีนี้อ่าเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลย ที่ได้ไปก็คือทุนรัฐบาลญี่ปุ่น University Recommend อันนี้ได้ เราอาจจะต้องอย่างที่ ที เอ็น ไอ เนี่ยจะได้ทุนนี้ได้ง่ายกว่าที่อื่น เพราะว่าเรามี เอ็ม โอ ยู หรือมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างมหาลัยเยอะมาก ไม่แน่ใจว่ามากที่สุดหรือเปล่า แต่ก็ค่อนข้างมากกับญี่ปุ่นเยอะมาก แต่มหาลัยประเทศอื่นอาจจะน้อยหน่อย แต่ญี่ปุ่นคือ มีมีทางเลือกให้ไปได้หลาย ๆ ทาง อย่างเช่น ที่ไปฝึกงานอะไรเงี้ย ก็จะมีconnection กับทาง มหาลัยที่นู่นเป็น host คอยดูแลเรา แล้วก็ไปฝึกงานตามบริษัทต่างๆ ค่ะ อันนี้ที่ได้ไป คือ Osaka University คณะ มหาลัยโอซาก้าค่ะ คณะ Engineering Science ขอโทษนะคะ คณะ Engineering Science ใช่ <laughs> คือชื่อมันจะแปลกๆหน่อย แต่ว่ามันจะรวมทางวิศวะแล้วก็วิทยาศาสตร์ เรียน mix กันนิดนึง คือเหมือนเรียนหนักไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าวิศวะ ด้วยหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ไปเรียน สาขา Mechanical Science and Bioengineering ก็คือในในคณะเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับ กลศาสตร์ เหมือนคล้ายๆยานยนต์ที่จบมาตอนป.ตรีแล้วก็มีไปหนักไปทาง Bioengineering ด้วย ก็คือเกี่ยวกับ ภาษาไทยวิศวกรรมชีวการแพทย์ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะเป็นเทรนด์ที่มาในปีนี้ที่จะมีพวก Bioengineering กับเรื่อง Robotics มาค่อนข้างเยอะ เพื่อจะดูแลสังคมคนแก่อะไรในอนาคตต่อไปค่ะ อืม แล้วก็ที่ต้องเตรียมตัวก็คือได้รับข่าวว่ามีทุนเนี้ยจากทางมหาลัยทาง ที เอ็น ไอ ก็คือจะมีการประชาสัมพันธ์ว่ามหาลัยนี้เปิดทุนนะ หรือมหาลัยนี้มีสาขาอะไรบ้าง มีประชาสัมพันธ์อยู่ เราก็ต้องเราก็ต้องพยายามศึกษาเองเยอะด้วย เพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมีหลายที่ อย่างที่เนี่ยก็พอหาได้ข้อมูลแล้วพอดีกับช่วง ช่วงปีสี่เขาจะมาแนะนำ ก็คือ เขาอาจารย์จากญี่ปุ่นเนี่ยจะมาแนะนำเรื่อยๆ คือปีนี้อาจจะ cancel ทั้งปีเพราะว่ามีโควิด แต่ว่า ปกติแล้วทุกปีเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยจะมีคนญี่ปุ่นสับเท้ามาเรื่อยๆ เหมือนไปสยามอะค่ะมีญี่ปุ่นมาตลอดตลอดคือแล้วเขาก็จะมาคอยโฆษมาโฆษณาสถาบันบ้าง มาโฆษณาบริษัทเขาบ้างเออแล้วเขาก็จะทิ้งข้อมูลไว้ตอนนั้นปีสี่เนี่ยโชคดีได้คุยกับอาจารย์ที่ ดูแลเรื่องทุนของญี่ปุ่นมาโดยตรงจากโอซาก้าแล้วก็ตกลงสมัครทุนไปเรียบร้อย คือตอนก่อนก่อนที่จะสมัครทุนเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมว่าเราอยากไปทำวิจัยนะอะไร เกรดภาษาก็คือถ้าเตรียมตัวพร้อมเนี่ยสมัครก็จะมีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะ ทุนเนี่ยทุนทุน University เนี่ยเราต้องหาข้อมูลตามมหาลัยญี่ปุ่น ตามเว็บมหาลัยญี่ปุ่นเองอะค่ะ ว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยเขามีทุนกี่ทุน มีทุนของสาขาอะไรบ้าง คือเขาไม่ได้เปิดทุกสาขา จากปัจจุบันอันนี้ล่าสุดของปีที่แล้ว คือเขาจะเปิดไปทาง robotic มากขึ้น จากจากค่าค่าความนิยมของรัฐบาลเขาว่าเขาต้องการงานวิจัยแบบไหน เสร็จแล้ว เราถ้าถ้ามันตรงกับสาขาเราเราก็จะสมัครมหาลัยนั้นได้ ถ้ามันไม่ตรงเราอาจจะไปมหาลัยอื่น ว่าเป็นสาขาที่เราสนใจมากขึ้น อย่างเช่น อย่างจบยานยนต์เนี่ยก็คือจะไปเครื่องกลได้ ไปด้านไฟฟ้าก็ได้ เป็นทางเซ็นเซอร์ก็ได้ หรือว่า ไปทางพลังงานทดแทนก็ได้ อันนี้ที่ไปเองก็คือเป็นด้านพลังงานทดแทนประมาณนึง ก็คือจะไปหนักทางเรื่อง fuel cell กับแบตเตอรี่ที่ไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องอย่างขั้นตอนการสมัครสอบเนี่ยเอกสารสำคัญค่อนข้างเยอะ เพราะเขาไม่ได้สมัครผ่านสอบข้อเขียนจะผ่านว่าเราเอกสารพร้อมไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ study plan ว่าเราจะไปทำงานวิจัยอะไร เรื่องประสบการณ์งานวิจัยเนี่ยเด็กทั่วไปปีหนึ่งปีสามอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าปีสี่เนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสตอนที่เลือกว่าจะสหกิจหรือฝึกงาน ฝึกงานแล้วทำวิจัย ถ้าเลือกมาทางทางวิจัยเนี่ยเราก็จะได้มีประสบการณ์มากขึ้น ทางคณะเนี่ยมีอาจารย์หลายท่านทำงานวิจัยหลากหลายรูปแบบ ซึ่งพอเข้ามาแล้วก็ค่อยปรึกษาอาจารย์ถัดไปว่าจะได้ทำงานวิจัยอะไรบ้าง นะคะ อืมหรือถ้าศิษย์เก่าถ้าได้เข้ามาชมเนี่ย ทำงานแล้วแล้วค้นพบว่าตัวเองชอบทำงานวิจัย ก็อาจจะสมัครทุนได้มากขึ้น คือทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยอายุได้ถึงสามสิบห้าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะ คือหมายถึงว่า <laughs> เด็กเด็กๆเนี่ยถ้า มันจะถ้า University recommend อ่ะเราจะต้องมี connection คือมันจะต้องมีเอกสาร recommendation นะคะจดหมาย recommendation อันเนี้ยอาจจะต้องออกจากทางคณะ ต่อให้คุณจบไปแล้วไม่ได้เรียนแล้วเนี่ย เราก็สามารถ recommend ได้ ก็คือต้องมีข้อตกลงระหว่างมหาลัยเดิม แล้วก็มหาลัยใหม่ที่จะไปเรียน นะคะ ก็คือจะต่อโทหรือต่อเอกก็ได้ อืมแต่ถ้าเอกก็คือต้องจบโทมาก่อน ซึ่งสามารถมาเรียนโทที่นี่ก็ได้ คณะเราก็มีปริญญาโท เด็กปริญญาโทของเราไปต่อเอกที่ญี่ปุ่นก็ก็หลายคนนะคะ ก็คือจบจบที่นี่แล้วก็ไปเรียนที่นู่นไปเรียนเอกเลย คือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเราชอบวิจัยจริงไหมจะให้ไปไฟอยู่ญี่ปุ่นเลย มันก็อาจจะต้องใช้พลังงานเยอะ เพราะว่ามันมีเรื่องภาษามาเกี่ยวด้วยอย่างที่น้องน้องหลุยเมื่อกี้พูด ว่าภาษาเนี่ยสำคัญมาก ในในการใช้ชีวิต บางทีเราอาจจะลองเรียนที่ไทยก่อนว่ามันโอเคไหม แล้วก็คือที่ ที่อย่างที่น้องที่ได้ไปฝึกงานเนี่ยของปริญญาโทก็มีนะคะ ได้ไปฝึกงานได้ไปแลกเปลี่ยนระยะสั้นระยะยาวระยะสั้นก็คือ เป็นเดือนสองเดือนหรืออาจจะเป็นปีเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าได้ทุนอะไรหรือถ้าไม่ได้ทุนก็คือ support ครึ่งนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละปีแต่ละแต่ละช่วงเนี่ยเขาจะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุนส่วนใหญ่ support โดยรัฐบาลญี่ปุ่นก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะสังคมลักษณะเศรษฐกิจของเขาในปีนั้นๆนะคะ อืม อันนี้ก็คือพอ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเอกสารแล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ตอนสมัครเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือต้องดีนิดนึง จะมี TOEFL ไอ เอล ก็แล้วแต่ ซึ่งต้องไปดูในเว็บไซต์ของแต่ละที่เหมือนกันว่าเขาต้องการระดับภาษาระดับไหน แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยระดับภาษาจะไม่สูงเท่าการสมัครที่อเมริกาหรือ ทางยุโรป คือภาษาอังกฤษ เขาอาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วตอนนั้นที่สมัครก็คือ อันนี้น่าจะลืมรุ่นเขาบอกไปแล้วเนาะว่าเป็นรุ่นแรก ก็คือเข้าเข้าเข้าเรียนปีห้าศูนย์แล้วก็ไปเรียนต่อตอนปีห้าสี่ซึ่งข้อมูลอะไรพวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ไปดูในเว็บไซต์ก็จะง่ายขึ้น แต่คล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือต้องมี study plan หรือว่า งานวิจัยที่ชัดเจนแล้วเราถึงจะได้ไป ซึ่งการลักษณะการเรียนปริญญาโท ในสาขาวิศวะที่ญี่ปุ่นคือการวิจัยเป็นหลัก คือเราอาจจะได้มันจะไม่ค่อยเหมือนของไทยที่ไทยจะมีเรียน coursework ด้วย แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะหนักไปด้าน งานวิจัยค่ะ ก็คือจะเรียน coursework ประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปีไปด้วย แล้วก็งานวิจัยจบภายในสองปี ส่วนปริญญาเอกนี่ก็คืองานวิจัยล้วนๆไม่ว่าที่ไหนค่ะ ถ้ามาที่ปริญญาโทเนี่ย ก็ ก็คือเราจะเรียน coursework ในสาขาที่เราจะต้องใช้ แล้วก็ ในในสาขาที่เราต้องใช้ แล้วก็เอามาปรับใช้ในงานวิจัยที่เราต้องการค่ะ แต่พวกงานวิจัยเนี่ยเราก็ต้องคุยก่อนให้เรียบร้อยจากที่นี่ก่อนไป ก็ได้ หรือว่าไปคุยที่นู่นก็ได้ว่าอาจารย์ที่นู่นเนี่ยจะ support เราในเรื่องใดบ้าง นะคะ ย้อนกลับไปที่เอกสาร พอเราผ่านเอกสารเนี่ยแล้วเขาก็จะมีสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์เนี่ยอันนี้ค่อนข้างโชคดีที่ ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่แรงหรือยังไงก็คือเป็นได้สัมภาษณ์ทางอีเมล ตอบคำถามภายในหนึ่งวัน ก็คือตอบทั้งหมดมีอาจารย์สามสี่สามสี่คนนะคะ ในการ ตรวจสอบค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเราผ่านไปเราก็จะได้บินไปญี่ปุ่นก็คือจะได้รับทุน อย่างทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ทุนประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าเยนถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นเยน ในการค่าค่าครองชีพ แล้วก็ไม่เสียค่าเล่าเรียน ได้ตั๋วบินแล้วก็ตั๋วกลับ คือกลับก่อนไม่ได้ ต้องต้องเรียนให้จบแล้วกลับ ถ้าเรียนไม่จบก็จะไม่ได้ตั๋วกลับ ต้องกลับเองค่ะ คือ support จะค่อนข้างดีมาก หรือทุนอื่นๆของมหาลัยก็จะมีเยอะที่จะแนะนำมา อย่างเช่นทุนโยเนยามะ ทุนของมหาลัย เทคโนโลยีโคจิ อันนี้ก็จะมีศิษย์เก่าเราไปหลายคนมากค่ะ นะคะ ที่ไปเรียนต่อแล้วก็คือพอไปเรียนต่อแล้วเนี่ยเราจะหางานทำที่ญี่ปุ่นก็ จะได้อีกอีกระดับหนึ่งเพราะเราได้ไปเราได้วุฒิที่ญี่ปุ่น คือเราไปจบโทญี่ปุ่นก่อน แล้วเราได้วุฒิญี่ปุ่น สมัครของมหาเอ้ยสมัครงานที่นู่นก็จะได้อีกอีกอีก feeling หนึ่ง อีกระดับเงินเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราทำงานสายไหนนะคะ โอเคค่ะอ๋ออีกเรื่องเมื่อกี้ลืมย้ำว่าเรื่องที่ที่ขึ้นอยู่กับอาจารย์ เพราะว่า วัฒนธรรมการเรียนที่ญี่ปุ่นในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ย วัฒนธรรมเขา จะ ค่อนข้างเป็น กลุ่มอะค่ะ คือเรียกกลุ่มวิจัยหรือจะเรียกว่าเคนคิวชิสึเคนคิวชิสึแปลว่าห้องวิจัย คือจะขึ้นอยู่กับอาจารย์อาจารย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็น professor เขาจะดูแล ดูแลขอบเขตของงานวิจัยว่าเราต้องทำประมาณนี้ อย่างสมมุติอันนี้ทำแบตเตอรี่ก็จะลงลึกเรื่องไปว่าแบตเตอรี่เท่านั้น หรือว่าจะมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับทุนอะไรมา หรือเป็นความสนใจของอาจารย์แนวนั้น ถ้าเราจะเปลี่ยนแนววิจัย เราก็ต้องเปลี่ยนห้องแลบเลย สมมุติจะเปลี่ยนจากปริญญาโททำแบตเตอรี่ปริญญาเอกอาจจะไปทำ ขาเทียม อันนี้ก็คือต้องเปลี่ยนห้องแลบไปเลยค่ะ โอเคนะคะ มีแล้วก็เพิ่มเติมก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าถ้าถ้านักศึกษาปัจจุบันอยากสอบถามไม่ว่าไม่ต้องปีหนึ่งก็ได้นะคะ ปีสองปีสามปีสี่จริงๆปีหนึ่งก็อาจจะเร็วไปเพราะว่ายังไม่แน่ใจตัวเองว่าชีวิตต้องการอะไร อาจจะทำงานอย่างอย่างอื่น ถ้าปีสองปีสามปีสี่เริ่มเตรียมตัวแล้วเนี่ยอยากจะสอบถามมาถามที่อาจารย์ได้นะคะ เพราะตอนนี้ก็ดูแลเรื่องการเรียนต่อการแลกเปลี่ยนของคณะอยู่ด้วยค่ะค่ะ หรือศิษย์